ได้หลายโตบ่โทน
เขียดเอามาต้ม
ไปหยัง โด โด มานี่
สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ไปอาบน้ำกลับมาแล้ว
ทำไมไอ้โดมันไปวนจังเลย โด
อาบน้ำกลับมาแล้ว ใจแอนมันไต่เขียด ไต่เขียดกับกบพร้อมกันค่ะ
บ้าบ่ ไต่เขียดกับกบพร้อมกัน
อ้าว ก็จับได้อันใดก็เอาเบิดบ่แม่นบ่
กบมันบ่ออกดอก ฝนบ่ตก
บ่ บ่แน่อาจจะฟลุกเนาะ เนาะหมูเนาะ
ฟลุกจังไหน บ่มีหวังดอก
<laughs> บ่มีหวังดอก เขาบ่รู้บ่ว่าอัน เสียงคือถ้าขี่รถน่ะ มันจะเสียงดังมาก มันอยู่เหนือลมไง
ไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้นะ เหมือนเวลาเราขี่ไปแล้วเฮาหัวดังๆ สมพอคนหันแนมไป เฮาบ่รู้ว่าเฮาเสียงดังนะ เอาเขียดน้อยมาให้เบิ่งแหน่
มันบ่แม่นเขียดน้อย
หมูน้อย หมู หมู หมูทะเบิ่งบ่ <laughs> สนใจ ได้บ่น้อ ได้บ่ ได้บ่ลูก หึ เอาบังได้บ่ <laughs> ชอบ ท่าชอบ เอาบังสิได้กบหรือลูกกบ หรือลูกเขียด หึ เอาบังสิได้บ่หนู หึ หมูน้อย นั่งหม่องนี้มีลมค่ะ บ่มียุงนะคะ ไม่มียุง เพิ่นส่องอาบังนะคะ บรรยากาศยามใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ทุ่มกว่าๆ นะคะ มื้อนี้เขาไปอาบน้ำตะเว็น เมื่อคืนอาบอยู่เนี่ยค่ะ แล้วแต่มื้อใดสะดวกนะคะ
มีอากาศก็ดี
อากาศกำลังดีค่ะ ลมประมาณเนี้ย ลมวอยวอย ลมวอยวอย แล้วก็อีหยังก็
บ่แม่น บ่ได้ร้องจังซี่
เพลงหยังล่ะ
วอยวอย ลืมใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว
ไผ เพลงของไผ
ลำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆ เบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาว
ไผร้อง
ย่านคือหัวใจผู้บ่าว ย่านคือหัวใจผู้บ่าว บอกฮักสาวลาวใจแยงสาวไทย
เพลงที่อันอุ๋งอิ๋งร้องน่ะบ่
ย่านอ้ายมีใจสอง
บ่เจ๊ ลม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 น่ะบ่ บ่
บ่แม่น
<laughs>
คนละเพลง โอ้ย
เพลงของไผล่ะกะซั่น
ลมลมลม อิหยังลมลม มันคนละเพลง
บ่
อันนั้นมันเพลงบั้งไฟแสน
บ่ นี่อิหยังในเพลงลมคิดฮอดผู้บ่าวนี่ เพลงหยังของไผ
ลมสีฟ้าดังมาทุ่มทุ่ม ว่าลอยลอยไป
<laughs> เออ เพลงเดียวกันไหม
ไม่ใช่ คนละเพลง
บ่ อื้อหือ ดูใคร หมูเบิ่งไผ ลุงมก คนหากินหมาน ลุงมกคน
เอาใส่ตู้ไว้
ลุงมกคนหากินหมาน
มันสิลกเบิดคืน
ได้หนูค่ะ ลุงมกได้หนู มื้อนั้น มื้อวานก่อน เอ้ย มื้อวานนี่ ไม่เอา ให้พี่นางบ่ แฟนบักโดมาตินี่ ทำเสียงแบบเนี้ย <laughs> งอแง งอแงเป็นเด็กไม่ได้ โด ไม่เอาลูกบอ บักน้อยๆ โวยวาย เห็นหนูแล้วโวยวายค่ะ สร้างเป็น
พอนะทีนี้พอ พอ
พอแล้ว นึกว่าเพิ่นเห็นเสียงอัน นึกว่าเพิ่นเห็นพี่สะใภ้เพิ่น พี่นางเพิ่น นึกว่าโดพาผู้สาวมา โอ้ย มันเป็นอาการที่เคย มึงซองน่ะนะ มานี่ลูก จะไปสนใจปานนั้นนะ มา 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 มาลูก ไปส่องเลย แต่เบิ่ง <laughs> ไอ้มกสิเอาหนูออกมาบ่ <laughs> โพดไป เออ แม่ไม่กินหนูค่ะ แม่ไม่กินหนู ป้านางบ่กินหนูเลยค่ะ แต่ก็หอมอยู่นะ เห่าจนเจ็บคอ น้ำเข้าไป ห้ามเยี่ยวใส่บอน บ่มียุงเลยค่ะ อาบังว่าถอนขนตอนนี้เที่ยงคืนก็บ่แล้ว <laughs> เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน มันบ่แม่นถอนง่ายๆ เด้ ถอนขนหนูอาบังว่า มื้อวานนี้ ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 อย่าเสียงดังเจ็บคอ มื้อวานนี้เพิ่นผัด อันนาเดียเพิ่นกินนะ เพิ่นแซ่บ โอ้ย ใส่ไปไสก็บ่อยากสิลุก เพิ่นว่ากำลังแซ่บ ผัดหนูอยู่เพิ่นนะ ขั่วหนู อาบังทำอร่อยเพิ่นนะ ไม่เหม็นไม่อะไรเลย แต่เอกนั่นกับข้าวผ่านเลยเด้อค่ะ เอกเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ใช้ได้เลย เป็นผู้ชายที่เฮ็ดกับข้าว เปิดร้านอาหารได้เด้เอกนี่ เอกเฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ ไหน ไหนดูลูกกบ แต่อาบัง อยู่ไส ในถุงบ่ ใส่ นั่น
เขียดน้อย ลูกกบจังได๋ล่ะ
นี่เยอะแยะเลย อันนี้เอามาแกงบ่ อ่อมบ่
มาใส่เบ็ด
เอามาใส่เบ็ด คือบ่ขี้กระเดือน บ่ จ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ เอาเขียดน้อยมาใส่กบค่ะ
มาใส่ปลาค่อ เดี๋ยวมาใส่กบจังได๋ บอกไปเลยๆ เดี๋ยวเขียดน้อยมาใส่เอากบ เดี๋ยวมันใส่เอาปลาค่อออก บ่ เดี๋ยวมันใส่กบ
โอ้ย บ่ซ้อมก่อนเว้ย ลบบ่ได้คลิปนี้
สิไปลบเป็นหยัง มันเป็นเอกลักษณ์ของน้านาง มันเป็นจุดขาย สิไปลบเป็นหยัง
โอ้ย มันไปไต่เขียด มันไต่เขียด แต่พ้อกบก็เอากบ
ไต่เขียดน้อยมาใส่กบ คันน้านางเว้าถืกมันผิดปกติ น้านางเว้าผิดมันถูกต้องแล้ว
ไต่เขียดมาใส่กบ ใส่เบ็ดกบเนาะ
ไต่เขียดมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาค่อ
ปลาค่อในนี่นี่บ่ ใส่ได้บ่
เอาปลาค่อออก
เขา ผู้ใดให้เอาออก เอกบ่
ก็สิเอาออกซื่อๆ นี่ล่ะ
อ๋อ ที่ป่นซุมื้อนี่ปลาค่อจากนี่บ่
ปลาค่อมันกัดปลาอื่น มันบ่ กันกับปลาอื่นบ่ได้
บ่มีปลาพอโตสิสุก
บ่
อุตส่าห์ใส่เบ็ดไว้มื้อเช้า
บ่น้อยๆ มาปล่อย ไม่นะ เอ็งต้องถามป้าวันนะ แม่เอ็งนะ เอ็งต้องถามแม่เอ็งนะ อาบัง
มันจะปลด มันจะปลดเป็น
กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดิกแล้ว
เดิกแล้วค่ะ ยังไม่เดิกมากหรอก เมื่อคืนอาบน้ำตอนตี 1
ฟ้าวนอนตะเว็น
เมื่อคืนเนี่ยอาบน้ำตี 1
ปล่อยมันไป มันก็ไปบอกหมู่มัน
มืดตื้อๆ บ่มีไผอยู่
กบน่ะบ่
ปล่อยมันไป มันก็ไปบอกหมู่มัน
ปลาค่อน่ะบ่
เอ็งอย่าไปกินเบ็ดนะ ถ้าเอ็งไปกิน เอ็งติดเบ็ดนะ หมู่มันก็บ่มากิน
ไม่กี่ซ้อน
ก็เลยต้องเอาเขียดมาใส่
เอาแมงจีซอนใส่ คืนเดี๋ยวปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ เนี่ย ลมวอยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนค่ะ บักหมูเห็นหนูสามสี่ตัว เสียงเพิ่น มันนึกว่าเพิ่นเห็นอันเด็กบักโดมา เพิ่นจะฮ้ายเขานะคะ เป็นอาการเดียวแท้ๆ เพิ่นเห็นหนูค่ะ ลองเอาหนูทอดกระเทียมได้อยู่บ่ บ่ มันแพงโพดบ่ บ่ หนูทอดกระเทียมพริกไทยอะนะ คือบ่มีเมนูนี่นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวบักหมูขอไปนอนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ